เซียสวัสดีค่ะ เนตรค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเนตรอีกแล้วนะคะ วันนี้เนตรมีหนังสือออกใหม่ จะมาแนะนำให้กับคุณลูกค้ากันเลยค่ะ วันนี้เนตรขอเลือกเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ชื่อว่าจากหนุ่มโรงงานสู่เทรดเดอร์มืออาชีพนะคะ เล่มนี้เป็นของสำนักพิมพ์ซูเปอร์เทรดเดอร์นะคะ เนื้อหาในเนื้อหาในเล่มนี้เป็นความตั้งใจของผู้เขียนที่จดบันทึกเรื่องราวของเขาว่าหนุ่มโรงงานคนหนึ่งที่ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเลย ก็สามารถเข้าสู่อาชีพ Full Time Trader ได้ และประสบความสำเร็จจากอาชีพนี้ได้ เพราะเขียนขึ้นมาจากประสบการณ์จริงส่วนตัวล้วนๆที่ต้องสู้กันในเกมที่มีคนคอย control ทั้งหุ้นและเงิน แล้วเราจะรับมือกับเขาได้อย่างไรนะคะ วันนี้ลูกค้าต้องหาอ่านกันแล้วนะคะ เล่มนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีบัตรสมาชิก ซี เอ็ด Card ของเรานะคะ ลดให้ได้ทันทีนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ลูกค้าสามารถหาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ที่ร้านเสียทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ วันนี้ได้ลาไปก่อน ครั้งหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ เสียขอบคุณค่ะ